นะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแกะ พัสดุนะครับที่ผมได้ส่งมานะครับ เอ้ยที่ผมได้สั่งมานะครับ วันนี้ราคา เก้าสิบแปดบาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นอะไรนะครับ เป็นอุปกรณ์ตกปลาที่ไหนเรามาแกะกันเลย สักครู่นะครับ แกะกล่องอาจจะ เละหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหม นี่มันคือสาย พี อี นะครับ นี่ สาย พี อี สีเทานะครับ พี อี ตัวนี้เป็น พี อี หนึ่งจุดห้า นะครับ ผมสั่งมานะ ร้อยเมตรนะครับร้อยเมตร ร้อยเมตร เราน้ำหนักได้เก้ากิโลนะครับ ยี่สิบปอนด์มาเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่า นะครับแกะข้างบนนะครับ งัดมันออกมา นี่ครับ นี่ข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ นี่ครับร้อยเมตรจะได้ประมาณนี้ ของค่ายนี้นะครับ นี่ สีเทานะครับ สีเทา ราคาเก้าสิบแปดบาทคุ้มนะครับนมส่งแล้วเก้าสิบแปดบาทนะครับ คุ้มนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับนี่ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ